อุ้ยฟาร์มยากจังเลยต้องมาเริ่มเวลหนึ่งใหม่เนี่ย นี่คุณกำลังประสบปัญหาการฟาร์มอยู่ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่แล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลย DragonBlox บริการกด game pass และกดผล map Blox Fruits และ King Legacy ทั้งนี้ยังมีบริการฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วยนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดอัปเดตที่ สิบหก นั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ สอง โค้ดกันนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้เยอะมากนะไม่มีโค้ดเพิ่มเติม น่าจะไม่มีโค้ดเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้น่าจะมีแค่สองโค้ดเท่านั้นนะครับผมก็นะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับโค้ดแรกนะครับผมจะเป็นโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองนั่นเองนะครับผมโค้ดที่มีชื่อว่า เดี๋ยวผมกดตัวนี้นะกดตัวนี้แล้วก็ใส่ไปว่า ยู พี ดี นะครับผม สิบหก นั่นเองแล้วก็กด try ไปเลยนะครับผมเราจะได้มา ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะครับผมสำหรับ โค้ดแรกนั่นเองนะครับก็สำหรับโค้ดที่สองนะครับผมจะเป็นการ reset stat นั่นเองนะครับผมก็ให้เราพิมพ์ไปว่า หนึ่ง M L I K E S แล้วก็ slash แล้วก็ขีดนะครับผม R E S E T นะครับผมแล้วก็กดไลค์ทุย แล้วก็กด try ไปนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ โค้ดทั้งหมดของอัปเดตที่ สิบหก นั่นเองนะก็มีประมาณเท่านี้แหละก็ไม่ได้เยอะเหมือนอัปเดตที่แล้วนะครับอัปเดตที่แล้วมีสามโค้ดใช่หรือเปล่าวะก็น่าจะใช่แหละนะครับผม ก็นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนั่นเองนะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม See you again ครับผม บ๊ายบาย